สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานทำปลัดขิกนะครับ ทรงยาวนะครับนี่นะครับปลัดขิกนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม จากไม้ขนุนนะครับ ออกสีเหลืองทองนะครับผม แก่นขนุนเลยนะครับผม นี่นะครับผม เจาะรูตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม ด้านหลังเผื่อไปห้อยนะครับผม นี่นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีไม้อยู่อยากส่งไม้มาสั่งทำหรือจะเอาไม้ของทางร้านก็ได้นะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ ก็ 0821378166 นะครับหรือทางเพจ Facebook นะพิมพ์ว่าร้านสยามพุทธาก็จะพบนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับผม เล็กกระทัดรัดนะเหมาะสำหรับการแจกงานบุญงานพระป่างานกฐินนะครับผม หรือท่านอาจารย์ จะให้ลงยันตรงนี้นะครับ ลงชื่อสำนัก ลงตัวยันตัวนะยิงด้วยเลเซอร์ทางเราก็ทำให้ได้ครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม